ยังไม่ได้โปรอ่ะแอนเนอะฉันพยายามดูให้แล้วมันมันยังไม่ได้โปร สวัสดีค่ะอาจารย์หน่อยวันนี้จะถูกหวยลาวไหมไพ่บอกไม่ถูกอ่ะ มันไม่ถูกอ่ะไพ่มันขึ้นอย่างนั้นพลอย การเงินเดือนหน้าจะดีขึ้นไหมผมดูแค่สามวันนี้ยังไม่ดีขึ้นอ่ะสามวันนี้นะ นะพลอยนะ เอาว่าไปตามหน้าไพ่ไพ่ว่ายังไงก็ว่าไปอย่างนั้นไม่โกหกกันเรามาพูดกันตรงๆ นะตอนนี้ก็กำลังทำกฐิน ให้กับวัดสารพันท้ายอยู่ ยนการเงินจะดีขึ้นไหม ก็ถือว่าคุณเป็นคนอดทนมากการเงินคุณต่อสู้การเงินมันก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นได้นะ นะ เร็ว ปู ค้าขายช่วงนี้ ให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านกันนะมีเวลาก็ทำทำกันไว้ ยุคอภิญญาใหญ่แล้วนี่สำหรับผู้ที่ทำบุญกฐินนะผมก็ นะทำให้กับวัดสารพันท้ายอยู่ตอนนี้ นะมีทั้งหมด